สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า โอ้ ว่าแม่นตอนเช้า ตอนเช้าเฮาตอนแลงเพิ่น ว่าตื่นอาบน้ำนะคะ เตรียมตัวออกไปหน้างาน แต่ว่ามื้อนี้หน้างานอยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้ ที่พัก อยู่ใกล้บ้านที่เรามานอน เพราะว่าวันนี้เราแสดงอยู่ที่อำเภอน้ำพอง เออ นั่นบ่เด้อ เสียงแหบแล้ว
มากินน้ำบักนาวมาลูกมา
ขอบคุณการดูแลใส่ใจ
แกงมะนาวเลย
ขอบคุณที่พักพิง
แกงมะนาวก็มีเนี่ยมา
ที่อาศัย
พี่พี่เอาลานี่บักนาวบ่อึดลูก ใส่บาททอดจวดยายลุงเรา
ก่อน
แก้วกับบ่อึดจ้องเอาแม่ยาย
แก้วอยู่ในรถพุ่นแก้วอันเอาไป
อุ้ยนั่นบ่อึดแก้วไอ้แก้วมันซื้อมาฝรั่ง เราขึ้นมา
เอาถ่ายคลิปไปยังมาไปร้องเพลงกันก็ดีเนี่ย แม่ครัวเราก็กุลีกุจอ
โอ้ยโอ้ยหาม
ไปจู
ครับ
ไปกับผมแม่
ก็เจียดให้เขาเขาประมาณน้ำกันย่างมากก็ได้สองกิโลหอดบ้าน
อืม
ลัดมาน้ำคลอง
รุ่นนี้บ่มีเฮ็ดให้เจ้าของลำบาก
ย่างมาลน
เครียดให้ผู้ใดก็สร้างเครียดต้องสำบายกว่าเก่าบ่เคยเฮ็ดว่าสดเจ้าของลำบาก
ย่างมาบ้านเฮาเด้อ เอาลูกเฮ็ดเอาหั่นเอากูบอกหอมใส่ละคำ
สมัยนี้บ่จัก
เอากูเอาหน่อยจะลูกกูเอาอีก
บ่อึดแต่หม้องสิโทรตามรถนั่น
กินบ่เอาเบิดนั่นละมีผู้กินดิบอยู่บ่อืม นะ แต่เจ้าละกิน
บ่กินดิบ่กินดิบก็สิมีแต่ผู้เดียวนี่ตั่วผู้เว้าอยู่นี่
ไป
ลาวโคราช
หมาสั่ง
ลาวโคราชกินดิบบ่เป็น
เล่านี่บ่ต้องห่วง พอเพิ่นกันเอาเนี่ยได้ขึ้นฮอดลูกโลด
อืม
อันนี้ก็เข้ามา
ลาวโคราชกิน ลาบดิบบ่เป็น
อืม
อย่าเว้าเรื่องว่าสิไปซอยจุ๊อิหยังก้อยอิหยังเลย
เออ
ย้าน
กินเนี่ยว่าฉันจะซื้อหน่อยตัวคุณว่า
เออ
ไว้ลูกมากเขาได้เฮ็ดกินอยู่
กูคิดไว้ว่าสินอนอีกจะเข้าติ สี่โมงลูกปองมองเป็นยังขึ้นมื่นตาว่าขึ้นจะตก
ถึงเวลา
โอ้ยหลับข้าวเดียว
เฮ็ดตัวลูกเฮ็ดตัวเป็นกินเพิ่นมาบ้านเฮา
รับขนาดนี้ถึงว่าถือว่านั่นอยู่
เฮาไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดสู้กิน เปลี่ยนกัน
บ่เฮ็ดเด้อคันเมียๆจั่งซี้จ้างเด็กน้อยนั่นแหล้ว <laughs> จ้างเถอะ หม้อละสองร้อยสามร้อยนะกับข้าวอะลุกขึ้นมากิน <laughs>
อันนี้เอาเงินแบบนี้เอาเฮ็ดดีเลยไม่แก้ม พ่อปูบนว่าจากนี้กับเขาก็แสบอะไรนี้จะโดน
คันสิ คันสิเมือบ้านคันสิได้ไปนอนบ้านนี่เตรียมเมนูที่มักแล้วโทรไปก่อนล่วงหน้า
เออนี่แต่เราจะได้กินเนาะยายเนาะ
โอนเงินไปบัดนี้ ไปฮอดก็นั่งท่ากินเลย
นี่แต่เราจะของอยากยังก็กินมามาบ้านเออมามามาบ้านจะได้กินเนี่ยไปกินญี่ปุ่นเจ้าจะกินยี่หยัง
มันเมื่อยเนาะ มีหยังอาหารตามสั่งผัดกะเพราตัวทั้งกินทั้งไห้ตัวกินฮอดบ้านน่ะ
จะผัดกะเพราอย่างเดียวตี
ผู้ใด ผู้ใดว่าม่วนชีวิตหมอลำ
นั่นกับเขาราดแกงบ่มีดิ
ถ้าลุงบ่ได้เดินเขาเซเว่นติ
เนี่ย
นายไหล นายเนาะ
โอ้เว้าเรื่องว่ามื้อนี้กินอาหารตามสั่งเด้อแม่ว่าซั่นฮ้วยว่ามันพออยากร้องไห้แต่ทั้งกินทั้งไห้ห่าลางมื้อโสนหลายคันบ่กินก็บ่ได้มันหิว
ไปหาว่าไว้แต่เขาตัว เด็กก็อยากไปหา ไม่ว่าปวดขาก็ไปก้นดีๆโป้มไป
ป่นจิโปมติป่นไปบัดนี้
ก้นแล้วนี่
นี่ติป่นจิโปมอ่ะ
แม่
เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อบอกบอกไปแล้ว
ป่นจิโปม
คอใคร
ก้นห้าก้อนหน่อยก็ส่งไปให้เขาปู
อืม
เพิ่นมาหน้าเพิ่นมาแต่ละย่อง นี่เพิ่นท่านได้กินเนี่ยก้นอีก เฮ็ดปัวกับแบ่งเคิงแกงกินก็ละเกิง
เลื่อน
มื้อเช้านี่ก็สิมี พระเอกแซมนะคะเอกรัตนบุรีมา นั่งกินข้าวนำกัน เอกรัตนะนี่ได้ถ่ายคลิปได้หกคลิปว่าซั่นได้ยินว่า
แต่ที่ดีเลยแก
รุ่งนภาหัวคิดพ้อ
มอบมอบไปหันมอบมอบไปนี่
<laughs>
สวัสดีครับตาตาลูก
ตา คุณตา
แค่ว่านี่ถ้ากันเนี่ยว่าเปิดดี เราต้องกินกันอย่าง
กินกับตำบักหุ่ง
จำพูดเลือกเอา
กินบ่ดอก กินยาห้ามหิวเด้ กินสองมื้อแล้ว
แต่ยัง
กินยาห้ามหิวสองวันแล้ว เหนื่อยกับตัวเองที่ต้องมาวิ่งกินข้าวตอนดึก
ไม่รู้ครับ
ๆบ่แม่นเมื่อยแต่เจ้าของเมื่อยฮอดแม่ใหญ่โดม <laughs> แม่ใหญ่โดมก็หิวข้าวว่าติ <laughs> แล่นออกไปหาซื้อปลาหมึกแห้ง
เข้ากับปลาพวกอย่างละอันนั้นหนาได้ที่ตัว
ก็นั่นล่ะ ยากเพิ่นติ นี่ถุงห่อข้าวนี่ถุงกับข้าว เอามา นี่ เออมันค่ำแล้วมันสิได้แต่งหน้าแต่งตา เฮาห่อเอาผักหยังแหน่บัดนี้ เอาสิเอาบ่นี่ บักเขือมื้อเช้าเฮาเบิดแล้วบ่
บ่ตัว
โอเค
มันเป็นซุมมารุ่นกิน
โอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่ ห่วย
คือซุมมารุ่นกินมันเป็นอย่างนี้ย่ายอยู่ในนี่ย่าย นี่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 
ใส่เอาถุงผักมา
นี่
ที่ขาดไม่ได้คือผัก
เอาผักเข้าบ่อืด อ้าวตำบักหุ่ง เอาไปลูกห่อเอา
นี่ข้ามพอดีเลย
อันนี้เด้นี่
จะห่อไปพุดมดอันนั้นคนที่ป้อมลูก
นี่บ่
ไม่ได้ช่วย หาเบิ่งแม่หน่อยไปกินน้ำกัน
ยังว่าเนี่ย
ยากอยู่
ห่อมันบ่
เอาเขาไม่ย่ายเจ้า
โอ้ยไปกินข้าวคั่วเนี่ย
เอาจัก
เอาบ่เอาข้าวเจ้าบ่แก้ม
เอาเขาเจ้าว่าคนนี้คนนี้ก็ใส่กว้างไปกันยังสับเอามาเจ้าลูก
เจ้า แม่น
เจ้
เอาข้าวเจ้า
ห่อเป็นยังไงเนี่ย เออแจ๊กละเออพระเจ้าก็ทักเอาลูก ไป
ผมแม่ไปไว้
ห่อไปห่อมันห่อไป
ผมแม่ผมแม่ไปไว้ ผมแม่ไปที่หลังมู ผมแม่ก็ไปทำงาน
ในในกลางกระถาง
ผมแม่หยุดมันบ่ แม่น
แม่ไปเห็นงานอยู่
ผมแม่หยุด
ไปบ้าน
เขาใส่เสียทำงาน
แม่ไปย่ำคืนย่ำเช้า
เห็นบ่ตัวแล้วคนอื่น
แล้วย่าจุงใส่กับเขา นี่ล่ะ โอ้ย ได้ยังแล้วลูก ตาปอไป อ่าพอได้ว่ามีบ่อนอาบน้ำผมบอกคนมาอาบ
อาบน้ำไปกินข้าว
โอเคค่ะ เอาลูกไปใส่ถุง ไปไปอาบน้ำลูกไปนั่งไป ล้างบ้าน ตรวจทานตรวจทานนี่แม่จะบอกดอกไปรถ
อืมน้ำตัวเขาเนี่ย น้ำต้ม
หอมยัง
ไปกิน
หอมมาก
เอามา
ขอให้ไปแก้มไปอยู่ใน
เอาพักยังแน่แล้วย่ายใจแต่พักยังแน่แล้ว
พักเลยวะ
มาเพียงเดียวดิ
เนี่ย ไปขอให้ไปแก้ไป
มาตรฐานนะลูกยายแก้ม เอาลูกโดดใส่แม่ว่าเอาจี หืม
อืม
เรียนค่ะ
ไป
ถ้าลอยไปก่อนหลวง
หิ้วเอา
โอ้ยนั่น
ลอยไปหันหลังก็ต้องโป๊กอืมเอาโยนได้ไปก็ได้
พอบอกเขาบอกมาตัดหญ้าไอ้ง่วยแม่ไปบอกเขาบอกมาตัดหญ้าแม่
โอ้ย
โอ้ย ใส่บ่ได้งานนั่นนี่ขอตะลุ่น
บ่แม่นบ่แม่ บ่แม่นบ่ว่าอย่างนี้
แก้มมาก่อนหน่อยได้ ไปกันคนละหน่วยเอา
อืม
เอาถึงมาบ่ได้กินจักเจียไม่แต่พ่อเยเบิ่มกิน
นี่ยังอ่ะกล้วยเลือด
เอาเจ้าลูกใหญ่เจ้าหลายคน
เอามา
ปลาเลือด
โอ้ยกินรอซื้อมาฝาก
โน้มสองวางนะพ่อเยเบิ่มแล้วกินทุกทีที่ทุกที่หลานเราดีเด้
นี่แม่
ได้แล้วกับข้าว
แม่ แนวโยกใส่รถไป
อืม
อื่นเจ้าก็จะแกงไก่ใส่บักแป้ง
ผลไม้
ขาหนึ่งนี่สู้กิน
ก็ได้หนึ่งลูก
แกงไก่บ้านใส่บักแป้งคนเจ้า
กับข้าวอีกเพียบเดินทางไปหลังเวทีพอกันหมดแรงนะคะ เดินไปเก็บของขึ้นรถแล้ว
เอาข้าวเหนียววะ